ลังจากลงจากงานศาลมานะฮะ ก็ต้องจัดให้วีออสสักนิดนึงนะฮะ มันเป็นของแท้ของแท้ครับพี่น้องครับ นะฮะไอ้ที่พูดนี่ไม่มีอะไรนะฮะหมั่นไส้เดี๋ยวก่อน นะเอาทุกท่านครับ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม นะครับ กด subscribe แล้วก็ดู อ่าดูโฆษณาให้ครบหน่อยนะฮะพี่น้องเอ้ยแต่จริงๆไม่ต้องพูดบ่อยนะเพราะจริงๆพูดอย่างนี้เดี๋ยว ระบบมันจะว่าเปล่าไม่รู้ อ่าพี่น้อง นะครับ รอบนี้สามชาตินะครับ รอบหน้าค่อยว่ากันนะ รอบนี้จัดให้กับ วี ออ Channel ซึ่ง ไปแอบดูคลิปมาดู TikTok มาแล้วหมั่นไส้นะฮะ ดูดูหน้าดูดูปากนัชชานะครับหมั่นไส้ นะฮะไม่เจียม body เลยนะครับทุกท่านครับ ไอวีออสไม่เจียม body เลยพี่น้องครับ กูของแท้กูของแท้ นะ ถ้าแม่งหล่นลงไปอีกรอบหนึ่งนะ ทุกท่านครับ กำลังของแท้ของแท้ของแท้แล้วหล่นไปอีกรอบนะหัก รอบนี้ไม่ได้หักข้างเดียวหักสองข้างพี่น้องครับ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกท่านมาดูนะฮะผมจะเอาอะไรทุกท่านให้มาดูใครเครียดนะครับแต่ผมไม่ตลกนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เสี่ยงเหมือนกันนะเริ่มต่ออีกครั้งเวรละ อ่าทุกท่านครับขอใช้คลิปนี้สัก สิบกว่านาทียี่สิบนาทีก็แล้วกันเป็นสั้นๆนะครับอ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดข้อความส่งหัวใจ นะครับ มันเป็นคลิปที่ผมดูแล้วผมตกใจครับพี่น้องครับว่า มึงหายป่วยแล้วเหรออะไรเงี้ยนะผมคิดในใจ นะเออขอให้มึงหายไวๆก็เลยอวยพรซะเลย นะครับแล้วก็คลิปที่ผมจะเปิดต่อไปนี้ได้รับ ความอนุเคราะห์จากวีออสนะฮะเพราะว่าผมโทรไปหามันแล้ว นะครับโทรไปหามันแล้วว่าไอ้หนูไอ้น้อง กูถามจริงๆมึงทำอย่างนี้เนี่ยมึงของแท้มึงของแท้เนี่ย มึงคิดไหมว่าถ้าเกิดมึงพลาดเนี่ยนะครับ นะถ้ามันพลาด อ่าหล่นลงไป หรือว่าอะไรสักครั้งหนึ่งหัก หรือไอ้ตัวตัวเดิมที่ ที่ผ่าตัดมาหัก นะครับ งานเข้าพี่น้องครับ นะงานเข้า นะครับเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์ด้วยครับจะเปิดให้ทุกท่านดูแล้วนะครับทุกท่านดูนะเรามาช่วยกันวิจารณ์ว่า จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี <laughs> นะฮะแล้วทุกท่านครับเราจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีกับ คลิป TikTok หรือคลิปอะไรมันก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็น TikTok กันนะฮะ น้าแหวงสวัสดีครับนะคุณต๋อมสวัสดีครับนะฝากกดไลค์หน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ ยอดวิวต่างๆทุกช่องเริ่มมีปัญหาคือมันจะน้อยลงเพราะว่าความน่าสนใจ การปรับระบบ หรืออ่า เอฟ ซี อาจจะเริ่มเบื่อ นะครับผมก็เลยหาของแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกท่านดู ทุกท่านครับ ต่อไปนี้ไม่ใช่ภาพตัดต่อ ตัวจริง แสดงจริงของจริงนะครับและเป็นของแท้นะครับพี่น้องครับเป็นของแท้ สรุปได้คำเดียวไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือจะร้องไห้ให้กับมันดีนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่าน นะครับนะได้รับชมรับฟังนะครับนะ วีออสของแท้นะครับ นะวีออสของแท้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบแรกก่อนนะครับอ่ะดูนะครับพี่น้องเอ้ยผมจะไม่พูดอะไร และให้ทุกท่านวิใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่า ท่านจะหัวเราะมันหรือจะร้องไห้ดีนะครับนะอ่ะ มาดูกันนะครับพี่น้องครับปึ๊บ ดูมันทำ ดูมันทำ ดูมันทำพี่น้อง ดูมันทำ นี่ขามันหักนะ ดู เออ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูยกขาลอยด้วยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว มีการยกทงยกเท้าทุกท่านอย่าอย่าซีเรียสนะ เดี๋ยวดูยกสองขายก อ่า อ่า ดูมันทำ ทุกท่านครับ ยกสองขาลอยเดี๋ยวมีสองขาลอย โอ้โห กูปวดกระบาล กูเห็นท่ามาแล้วปวด กายภาพบำบัดโอ้ โอ้
ฝากติดตามเฟซบุ๊ก
ทุกท่านครับ เห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมครับกูถอดแว่นก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกท่านเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมครับ นะ ทุกท่านเห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหมครับของแท้กูของแท้ ผมโทรไปหามันครับพี่น้องครับ ผมโทรไปหาวีออสนะ เฮ้ย ทำไมมึงออกมาเต้นกายภาพบำบัด ทุกท่านครับหมอสั่งให้กายภาพบำบัด ให้ยกแข้งยกขาครับ แต่ถ้ากายภาพบำบัดของมันที่ผมเห็นผมเสียวพี่น้อง แทนที่มันจะนั่งบนเก้าอี้แล้วยกขานะอะไรอย่างงี้นะ ผมก็เลยบอกไอ้วีออส มึงคิดไหมถ้ามึงล้มลงไปอีกรอบหนึ่งขามึงหักซ้ำอีกทีเนี่ย บอกไม่เป็นไรพี่ผมไม่หักแน่นอนมัน อะไรมันพยุงตัวเองอยู่ ก็เลยบอกเออ นะแต่กูจะขอพูดเรื่องนี้หน่อยนะไอ้ของแท้ของแท้มึงเนี่ยบอกโอเคพี่ทนาย คลิปมันก็เป็นคนส่งมาให้ผมครับ ดูให้ขำขันกันแล้วกันทุกท่านแต่สำหรับตัวผมเองแล้วผมก็ขำนิดนึง ไม่ขำส่วนหนึ่งเพราะว่า เกรงว่าจะมีผลกระทบต่องานที่รับผิดชอบอยู่ นะครับ แล้วก็ไอการที่มันเต้นไปเต้นมายกขาลอยยกแข้งยกขาเนี่ย ถ้าหากมันล้มลงไปหรือไอ้ไม้เท้ามันสองอันเอาไม่อยู่เนี่ย พี่น้องครับ มันจะไม่ใช่ความสนุกแล้วครับมันจะกลายเป็นความเศร้าแล้วครับพี่น้องครับ นะ มีใครดูแล้วตลกไหมฮะ กูของแท้กูของแท้เนี่ยเนี่ยยกขาเดียวยกขาลอยอ่ะพี่น้อง นะผมเห็นแล้วผมตกใจผมคิดว่าผมตาฝาด คนขาหักผ่าตัดมาออกเหล็ก ยกแข้งยกขาเหมือนกับคนไม่หักเลยอ่ะ นะสรุปแล้วมันเอ๊ะมันหักจริงป่าวะเนี่ยกำลังสงสัยแล้วเนี่ย นะ นะ นะผมก็งงๆนะก็เลยบอกไอ้วีออสมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย ผมโทรไปหามันเนี่ยไอ้น้องมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย มึงลงอย่างเงี้ยมึงไม่มึงไม่กลัวอันตรายหรือไม่กลัว เขาจะมาอันนี้มึงเหรอ นะบอกไม่ฮะผมก็ลงสนุกสนุก ในมุมมองของผมนะส่วนหนึ่งก็ดีเหมือนกัน เพราะอะไรครับการทำแบบนี้มันก็น่าจะทำให้การต่อกระดูกหายเร็วขึ้น แต่จะต้องระมัดระวังมากๆถ้าหากมีการล้มไปอีกครั้งหนึ่ง หรือ เขาเรียกอะไรโยกแรงเกินไปไอ้ที่ ไอ้ที่ผ่าตัดไว้ไอ้ที่ออกเหล็กกันเอาไว้เนี่ยหลุด โอ้ยทีนี้ละมึงไม่ใช่ความสนุกแล้วกลายเป็นความเศร้าเลยพี่น้องเลย นะเห็นยังครับคุณวาสนาวัฒนพงศ์กับคุณแดนเห็นยังครับอ่ะดู เดี๋ยว เดี๋ยว มีขาเด้งด้วยเป็นไง ดู <laughs> เป็นไง ขาคู่ด้วยเป็นไง ยกแข้งยกขาดูดาว ทุกท่านดู ดูมัน ดูดิ เออ เออ เออเออพอ พอ ขาลอยขาลอยจ้าขาลอย ดูนะครับสองขานั่นแน่นั่นแน่ ดูเนี่ยมีขาลอยด้วยสองคู่ขาขาคู่ อ่า กูจะบอกให้นะวีออส มึงหักแท้มึงหักแท้มึงของจริงมึงขาหักแท้ นะทุกท่านครับ ผมไม่รู้จะหัวเราะหรือผมจะร้องไห้ดี แต่เห็นว่ามันเออมันก็เป็นอะไรที่มันออกกำลังกายนะแล้วก็เป็นการอะไรกายภาพบำบัดมัน ก็โอเค ดีกว่านั่งจับเจ้าหรือนอนอยู่บนเตียง นะฮะอย่างน้อยมันก็จะฟื้นเร็วขึ้นไม่เป็นภาระของแม่มันกับน้ามัน แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงอย่างมากก็คืออันตรายอุบัติเหตุเช่น กระโดดเข่าลอยขาคู่ แล้วบังเอิญหงายท้อง ไม่อยากจะนึกสภาพเลยครับ ไม่อยากจะนึกสภาพเลยครับ นะเพราะฉะนั้นทุกท่านดูเอาขำๆนะครับ ผมคิดว่าเขาโตแล้ว ก็คงไม่ด่ามาก เพียงแต่จะฝากเป็นข้อคิดว่า เอ่อจะลงอะไร TikTok เลยแบบนี้ต้องดูสภาพสังขารร่างกายตัวเองด้วย นะ สิ่งที่มึงทำแล้วไม่ใช่การแสดงแบบแบบแกล้งนะ มึงหักแท้มึงหักแท้มึงหักมาของแท้นะแล้วกว่าจะลากสังขารมึงกลับไปของแท้มึงต้องขึ้นซาเล้งของแท้ นะถ้ามึงผิดพลาดอีกรอบหนึ่งนะ พี่น้องครับ งานเนี้ย ผ่าอีกรอบหนึ่งนะจะรู้สึกเลยว่าแม่งไม่น่ากระโดดโลดเต้นเลย ถ้าจะมองเป็นกายภาพบำบัดก็ได้โอเคแต่ว่าผมดูแล้วมันแรงไปหน่อย มีการยกขาเดียวเวียงไปเวียงมาด้วยนะ นะอ่ะมันอาจจะเป็นมุกมุกตลกมันเป็นมุมขำขันของมัน ก็ฝากเตือนไปเมื่อกี้ก็โทรไป อบรมหน่อยหนึ่ง ผมโทรไปอบรมมัน ไอวีออส มึงอะไรของมึงเนี่ยของแท้ของแท้อะไรมึงเนี่ย แล้วมึงยกขายกแข้งสองข้างเนี่ยผมโทรอบรมมันด่าก็ได้อะใช้คำว่าด่าก็ได้ มึงคิดไหมว่ามึงจะหล่นลงไปอะ แล้วไอ้งานที่รับผิดชอบที่จะต้องเดินทางมาอัยการมาศาลเนี่ย นะครับเดี๋ยวมาไม่ได้ทำยังไงอะนะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับใครอยากดูฉบับเต็มไปกดดูช่องของมัน มันลงใน TikTok หรืออะไรก็ไม่รู้ นะฮะพอดีผมเสร็จศาลลงมาวันนี้ศาลพิพากษาคดีเงินกู้เงินกู้ของผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรจำเลยเขายอมรับ นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ นะช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมอาจจะไลฟ์สดน้อยเพิ่งจะมาไลฟ์ ระวังขาไม่สมานนี่แหละครับพี่ พี่อาชีรวิทย์ มันเหวี่ยงแรงไงมันเหวี่ยงขาแรงไง แต่ถ้ากายภาพบำบัดโดยการยกขาขึ้นหัวเข่างี้เนาะ โอเคอยู่นะ <laughs> แต่เป็นของแท้ของแท้ นะ น่าปวดหัวเนาะไม่ปวดหรอกครับเพราะว่าไม่ขาผมพี่จำจัน นะอ่านะครับ ไม่ไม่หัวเราะหรอกครับพี่แต่ว่าไม่ปวดหัวหรอก คือ ก็จะให้หัวเราะหรือว่าร้องไห้ นะครับคือจะหัวเราะก็หัวเราะได้แต่จะร้องไห้ก็ร้องไห้ได้ คือทั้งตลก แล้วก็ทั้งห่วงว่าถ้าเกิดมึงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วมึงหงายหงายเงิบ หรือหงายเก๋งหรือขามึงไม่ประสานอย่างที่พี่อัจฉริยวิทย์พูดเนี่ย ก็ยากนะเดี๋ยวขาไม่เท่ากันนะไอ้วีออส เพราะฉะนั้นมึงต้องกายกายภาพแบบเบาๆกูเข้าใจอยู่ว่าการไอ้เพลงของแท้มึงของแท้มึงหักแท้เนี่ยมันสนุก นะ แต่ก็ ต้อง ดูด้วยว่าสิ่งที่ทำ เป็นกายภาพบำบัดจริงหรือเปล่า นะครับโอเคละขยับแข้งขยับขาขยับเข่าแต่การสะบัดแรงๆอาจจะเป็นผลเสียก็ได้นะกระดูกไม่ประสานนะเหมือนพี่อชิรวิทย์พูด กายภาพบำบัดตามที่หมอบอกเช่นยกขาขึ้นลงขึ้นลงนี้ก็พอแต่การที่มึงเข่าคู่ขาคู่สะบัดขาชี้ขาขากูหักแท้ขากูหักแท้เนี่ย อันนี้กูก็ขอติหน่อยนะว่ามันมันอาจจะสุ่มเสี่ยงเกินไปและแรงเกินไปในการกายภาพบำบัด นะด้วยความปรารถนาดีครับทุกท่านครับไม่ได้มีอะไรเลย นะครับคือพูดตรงๆอยากให้มันหายเร็วๆแล้วรีบมาขึ้นศาลให้จบ นะครับเกิดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหงายหงายท้องตึ้ง หักซ้ำพี่น้อง โอ้ my god นะครับนะคุณมานะสวัสดีครับเนาะอ่ะทุกคนคงจะได้อุ้ยใครโทรมา สวัสดีน้อง ด่วนไหม <laughs> พอดีพี่ไลฟ์พี่ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวพี่ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวพี่โทรไปวางก่อน อ่าโอเคโอเค อ่าพอดีน้องเขาโทรมาคิดถึงว่าเห็นผมหายหายไปนานที่โคราช นะคุณวราพรสวัสดีครับคุณมานะสวัสดีครับเนาะ ทุกคนคงเห็นแล้วนะไอ้ของแท้ของแท้มันผมไม่เปิดซ้ำนะ นะก็ตามดูช่องให้มันหน่อยครับพี่น้องมันอาจจะเหงา มันอาจจะว้าเหวว้าวุ่น นะครับมันอาจจะว้าวุ่นอยู่ นะครับก็ขอให้ทุกท่านไปดูมันหน่อยนะครับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรมาก ผมแค่อยากจะคลายเครียดให้ทุกท่านว่า ไอวีออส มันยังอยู่ครับมันยังไม่ตายครับ และมันยังกระโดดโลดเต้นได้อยู่ครับ นะเพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องห่วงวีออสนะครับ ขนาดกายภาพบำบัดโดยใช้เพลงของแท้ของแท้มันยังทำได้ ผมว่ามันไม่เป็นไรหรอก นะครับขออย่างเดียวอย่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำแค่นั้นเอง นะฮะทุกท่านนะ อืมอ่ะขอหัวใจรัวๆสามดวงหน่อยครับพี่น้องเอ้ย ขอหัวใจรัวๆสามดวงครับเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก่อนนะฮะ พอดีเสร็จสารเร็วก็เลยมานั่ง ร้อยสดสักสิบห้านาทีเปิดการมองเห็นเพราะว่า เดือนนี้ผมไม่ได้เปิดการมองเห็นเลย นะคุณอ้อยสวัสดีครับคุณอ้อยสวัสดีครับเนาะ พี่พิกุลพี่กฤษณา นะครับพี่มณะเธอเจียนะฮะสวัสดีครับ อ่าคุณนงครานนะฮะ นะครับพอดีเห็นปู่มุนีกำลังขึ้นอยู่เนี่ยฮะก็เลยต้องรีบลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการไปขัดแข้งขัดขาเขา นะครับแล้ว เอฟ ซี จะวิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยนะครับพี่เตือนใจคุณวีระ โอเค คลิปนี้เอาขำๆครับพี่น้องครับไม่มีอะไรมาก ใครเป็นห่วงมันก็ เวลามันไลฟ์สดก็เข้าไปดูมันหน่อย แล้วก็ฝากข้อความห่วงใยให้มันหน่อยหรือใครอยากจะด่ามันก็เชิญนะฮะ ใครอยากจะเหน็บมันก็เชิญนะครับว่ามึงของแท้มึงหักแท้มึงหักแท้นะครับนะ นะค่อยว่ากันนะ โอเคพี่น้องครับผมออกจากศาลก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายๆทีนึงบ่ายแก่ๆหน่อย ขอไปกินข้าวก่อนข้าวเที่ยง นะครับ นะฮะด้วยความปรารถนาดีจากทนายอีคิวนะเว้ยวีออส กรุณากายภาพบำบัดแบบปกติ มึงอย่ากายกายภาพบำบัดแบบวิธีการของแท้ของมึงนี่นะเป็นห่วงเว้ย <laughs> ห่วงอะไรรู้ไหมห่วงแม่มึงต้องหามึงไปผ่าตัดรอบสองนี่แหละ นะฮะเพราะนั้นทุกท่านครับอย่าไปซีเรียส ชีวิตใครชีวิตมันเขาก็เล่นแบบฮาๆของเขานั่นแหละ นะครับแต่ผมขอมันแล้วว่าเอ้ยพี่ออสพี่เอามาพูดในช่องพี่หน่อยนะ มึงอย่าว่ากูละมึงว่ากูกูจะพูดอ่ะนะแต่เอาแบบน่ารักน่ารักพอสนุกสนุก นะครับโอเค งั้นไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะออกจากศาลก่อนทุกท่านนะอยู่ในรถพอดีมันร้อนมากสตาร์ทรถตลอดเวลา นะครับ สวัสดีครับทานข้าวเที่ยงอร่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์นะ นะไม่มีอะไรครับแค่เอาวีออสมาให้ทุกท่านดูว่าเดี๋ยวนี้ เสียวแท้วีออสเห็นไหมแม่ชวนพิษบอกยังเสียวเลยยกขาคู่ด้วยแม่ชวนพิษ มันยกขาคู่ด้วย แล้วมันเหวี่ยงขาที่มันหักด้วยนะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ย ผมก็กลัวว่ากระดูกมันจะไม่ต่อกันมันจะไม่ประสานหรือเปล่าผมไม่รู้นะ นะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแต่ว่าเท่าที่ดูอาการแข็งแรง ไม่เกินสักเดือนสองเดือนน่าจะหายนะฮะ อ่ะ bye bye ครับ bye bye ครับปู่มุนีกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับตามไปดูปู่มุนีกันแล้วกัน ขอบคุณครับทุกท่านครับ ผมของแท้อีกของแท้วีออสมึงหักแท้นะครับ อ่ะ bye bye